หมาหมูอยู่
หมาหมู่ถึงอยู่รอด ไปดูกติกากัน
เกมหมาหมู่จึงอยู่รอดคือเกมที่ทุกคนต้องเขียนคำตอบจากคำถามที่ถามขึ้น ทุกคนจะต้องตอบคำตอบให้เหมือนกับคนส่วนใหญ่เท่านั้นถึงจะได้หนึ่งแต้ม ถ้าตอบเหมือนกันแต่น้อยกว่าหรือไม่เหมือนกันเลยจะไม่ได้คะแนน แต่คนที่มีความคิดแหวกตอบไม่เหมือนอยู่คนเดียวก็ลบ2คะแนนไปเลย
ข้อแรกมา ส่วนไหนของใบหน้าที่คุณชอบมากที่สุดครับ
โอ้ยากจังเลยอ่ะ
ตอบไม่เหมือนกันสักคนชัวร์เลยอย่างนี้
อ่ะผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผมเข้าก่อน
เสร็จแล้วนะครับคนมาพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เปิดครับ เฮ้ย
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 ก็ชอบ
มาถึงก็ติดลบเลย
อย่างนี้คือ3คนได้คะแนนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละ
อะไรวะ
เอาละครั้งต่อไปโดน
ชอบตาล่ะ
ใช่
เพราะว่าคนอื่นไม่มีอะไรชอบเลย
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ตาบอกอารมณ์ได้ดีมากที่สุด
ดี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 โอเคครับข้อที่2เป็น อาหารตามสั่งสิ้นคิดครับ
โอ้โห
ชิบหาย
อันนี้สิ้นคิดสุด
ของเราสิ้นคิดไม่เหมือนชาวบ้าน
ใช่
อ่ะผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรมีเวลาทั้งวัน
มีเวลาทั้งวัน
มีเวลาทั้งวัน
เฮ้ยเราจะไปตอบง่ายดีเดี๋ยวเขาได้คะแนน
เอาเราคะแนน
จอยอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีคนแบบติดลบอยู่นะ ไม่ได้นะ
ไม่มันคือจะ
อันนี้กำลังสะกดอยู่
ก็สะกด
แย่เลยรอเลยหรือเปล่านะ
มีสระอะก็วะ
มีรอหรือเปล่านะ
มาครับ
หนึ่ง
1 2 3เปิดครับ เฮ้ย
ไม่มี
มี
ได้หมดครับได้หมด
ได้หมด
ได้หมดครับได้หมด
ไม่เหมือน
ไม่เผื่อนยังไง
กะเพรา
อ๋อมันมีรอเรืออันนี้กระ
ไม่เป็นไรขอความหมายเหมือนกันได้
อ๋อได้เหรอ
อ๋อ
อันนี้ถือว่าใจดีนะ
ใจดี
อันนี้ก็ไม่มีรอเรือไงอันนี้มีรอเรืออันนี้ผัดกะเพรา
กะเพรา
กระเพรา
มาครับข้อที่3ครับ หน้าพิซซ่าที่คนส่วนใหญ่ชอบครับ
เฮ้ยคงไม่ใช่ฮาวายเอียนหรอกมั้ง
เออ
ไม่ใช่หรอก
โอ้ฮาวายเอียนมันโหลเกิน
เออ
แม่งเลยไม่อยากลบสองว่ะอยากจะเล่นมุกแต่ไม่อยากลบสอง
เฮ้ยมีหลบแล้วว่ามีหลบแล้วว่า
เฮ้ยจะเหมือนกันไหมอ่ะ
โอ้
มีใครบอกว่าผิดสักคนนึงเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ก็บอกว่ามันคิดหน้าอื่นไม่ได้
ครับเสร็จทุกคนแล้วนะโอเคครับ
เอาละกดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
มาครับ เปิดครับ
ปึ๊บ
โอ้โห
เหมือน
นี่เราจับมือกันมาเลยไหมเนี่ยวันนี้
คนอิตาลีกำลังร้องไห้กับสิ่งนี้นะครับตอนนี้
เออ
ไม่ใส่สับปะรดเหรอ
ไม่ใช่สับปะรด
พิซซ่ามันแบบว่าคิดไม่ออกก็ต้องเป็นหน้าอะไรอะหน้ากะเพรามีไหม
มีนะต้มยำกุ้งนะ
มีด้วยเหรอโอ้โห
คำถามมันอาจจะแบบซับซ้อนน้อยไปปะ
ได้
ขอยากกว่านี้
คำตอบมันเลยแบบ
ไม่เดี๋ยวมันก็จะมีที่ยากกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ไปแล้ว3ข้อ
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าออเดอร์
ประเทศไทย
มีกี่คนนะเนี่ย
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมตอบ
ข้อต่อไปครับ ชื่อเกมที่ทุกคนควรเล่นครับ
โอ้โห ยังไงให้ดูมันหน้าจอดิ
มันก็ต้องเป็นเกมยิงแหละ
เอาผมอยาก
ทำไมอะเราตอบเกมยิงไม่ได้หรอเรามีเก ในดวงใจ
ผมอยากฉีกอ่ะ
ได้ปะวะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ เปิดครับ เอาแล้ว
เอา
เอ้ยเราได้คะแนน
เฮ้ยวาโลสองคน
เพิ่งจะเล่นแล็กกันมาเมื่อกี้แล็ก
ไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล็กแล้ว
โอ้
เลิกแล้วผมลาออก
เราได้คะแนนเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเราคือส่วนใหญ่ครับ
คะแนน
เฮ้ยเอาจริงเหรอนายเองก็
Valorant ไง
เอาทางไหนเอาทาง
เอามาดีกว่า
โอเค I love you ไรเหรอ
แล้วเราก็เล่น Roblox เราไม่เขียน Roblox ทำไมวะ
เนี่ยผมเขียนแล้วบอกเนี้ย
โอ้ทำไมน่ะ
ข้อต่อไปครับ แท็กซี่ในประเทศไทยมีสีอะไรมากที่สุดครับ
โอ้โหสีธัญญาเปล่า
โห คือต่อให้คำตอบเหมือนกันมันก็เขียนไม่เหมือนกันได้นะข้อเนี้ย
ใช่
เหรอวะ
เฮ้ย
มันเขียนอย่างอื่นได้ด้วยเหรอวะ
นึกดีๆนะ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเขียนแล้วลบได้ปะเนี่ยได้นะ
ได้ยังไม่เปิด
เฮ้ยไม่ลบดิไม่ลบดิ
ไม่ลบก็ได้
เผื่อเราจะเหมือนกันไง
ได้ครับ
เออ
ไป
เฮ้ยยังไงอ่ะเหมือนกันบ้างดิ พอเหมือนบ้าง
เสร็จนะครับ
อ่ะผมเสร็จละ
พี่แกไม่ล่าคะแนนเลย
โอเคครับ
โอ้ล่าอยู่ล่าไปได้
มาครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เปิดครับ เหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลืองเขียว
เขียว
เอ้าเราได้
ได้สองคนครับ
ใช่ใช่
ยังดีที่รอบนี้ไม่มีลบครับเพราะว่ามี yellow หนึ่งคน
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
คือตอนแรกอะผมเขียนเขียวเหลือง ที่ผมถามว่าเอ้ยมันก็เป็นคำตอบเดียวกันอะแต่ว่ามันอาจจะเขียนไม่เหมือนกันก็ได้
เหลืองเขียวเขียวเหลืองครับ
อันนั้นได้ไหมสมมติเหลืองเขียวเขียวเหลืองนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
เอ้าฉันเห็นสีชมพูเยอะสุด
โชคดีมากที่เขียนเหมือนกัน
เนาะ
มาเลย
เส้นเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โห
คือแล้ว
แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันด้วยดิ
มันต้องแบบสีเหลือง
อย่าว่าแต่ละคนเลยของฉันน่ะต้มยำเส้นหนึ่งเย็นตาโฟเส้นหนึ่งบะหมี่เส้นหนึ่ง
เลือกมาเส้นเดียวครับ
ผมเลือก
เนี่ยคนน่าจะชอบกันเยอะเลย
อันเนี้ย
มาเอาละหนึ่งสองสามเปิด
เล็กเอาเล็กเล็ก
มีบะหมี่เหลือง
เฮ้ยเขา
เฮ้ยมีนี่ขาวใช่ไหม
เป็นหมี่ขาว
มีขาวได้ไม่ได้คะแนนสองคนได้คะแนนสองคนครับ
เมื่อกี้เพิ่งกินบะหมี่เหลืองกันมาไหม
พูดมา
ไม่ได้เลือกไง
เอาไม่ได้เลือก
เจซีได้ทั้งหมด1แต้มครับเขาลบ2
น้อยๆอ่ะ
จอยจอยตอนนี้5แต้มครับ
เฮ้ยเยอะเกิน
แอสซิ่งตามมาติดๆครับ5แต้มครับเท่ากัน แล้วก็คุณเอ็มครับ4คะแนนครับ
เราเล่นเกมเดียวกันป่ะนะ ไม่น้อยสุดเลย
ก็มาถึงไปสองอ่ะ
สัตว์กินพืชที่คุณสู้ไม่น่าชนะได้ครับ
สัตว์กินพืชเหรอ
โอ้โห
ที่มีเขี้ยวอ่ะที่มีเขี้ยวอ่ะ
ฮะเมีย
เมีย
อันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออกเดี๋ยวมันดูยุ่งไงอันนี้ตัดออกนะ
เดี๋ยวเคลียร์กันยากอีก
แย่ละ
พี่จอยกิน
เดี๋ยวว่าเมีย
กินพืชนะ
เดี๋ยวผมจะกีดกันให้ได้มากที่สุด
อะไรวะ
พี่จอยท่องอะไรอ่ะท่องบทอะไรอ่ะ
ไม่คือฉันคิดไม่ออกเลยว่าสัตว์ในโลกนี้ที่เรารู้จัก กินพืช
อ่ะ
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
พี่ชอบไม่รู้จักสักตัวเลยเหรอ
มันก็น่าจะทุกตัวหรือเปล่า
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันกินแต่เนื้อวะ
พี่จอยอย่านึกถึงแมวสิ
มันกินพืชหรือกินเนื้อวะไอ้ตัวที่คิดอยู่ในหัวเนี่ย
ตอบไปก่อนครับไม่เป็นไร
เฮ้ย นึกออกแล้ว
สู้ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่คิดไม่ออก
เฮ้ย
เออเนี่ยแหละ
แต่ว่าเราสู้ได้ทุกตัวเลยดิถ้าเราคิดไม่ออกเนี่ย
เอาไหม
หรือว่าเราคิดว่ากินพืชตัวอะไรดี
ตัวอะไรเยอะ แต่คิดตอนนั้นมันก็กินเนื้อดีกว่า
กินไก่ไปวะเนี่ย
ก็กินปลาดีกว่า
มา
อ่ะ
ไปนะครับหนึ่งสองสามไปครับ เรามีช้างมีหมีมีวัว
เฮ้ย
และช้างได้
ช้างกินพืชแน่นอน
พี่กินอะไรเส้นหมี่เหรออ๋อหมี
หมีกินเนื้อ
เฮ้ยเรายังไม่จบกับหมีข้อเมื่อกี้เหรอ
หมีกินน้ำผึ้ง
กิน
หมีกินเนื้อ
ปลาด้วยกินเบอร์รี่ด้วยใช่เคย test อยู่ในเกมมา
ใช่ใช่
เอ้ยมันจะคิดไม่ออกว่าเป็นช้างวะ
นั่นสิพี่จอยท่องอะไรไม่รู้
เออคือแบบในหัวมันแรงมากเลย
ตอนนี้พี่วีเขาคะแนน6แล้วนะ
หกแล้วหกแล้ว
ใช่ครับ
พี่เขา6แล้วนะ
มา
ข้อต่อไปครับ
ไปครับ
น้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดครับ
น้ำจิ้ม
โอ้ย ซอสมะเขือเทศเหรอมั้ง
เออ
บาร์บีคอนหรือเปล่า
เอาแล้วกู
ก็อร่อยสุดแล้ว
ผมว่าอันเนี้ยอร่อยสุดแล้ว
นี่แจ่วหรือเปล่า
อืม
เอ็มคิดอะไรอ่ะมองฟ้ามีอะไรคนมีอะไรอ่ะ
คิดอยู่
ไม่มีอะไร
คือแบบคิดไม่ออกอีกแล้วทำไมมันแบงง่ายวะ
เฮ้ยเราชอบ
จิ้มมันเยอะมาก
ใช่น้ำจิ้มที่แบบคนแบบน่าจะแบบทุกคนน่าจะชอบอ่ะ
ใช่ใช่
ไทยๆหน่อย
เราชอบแบบว่าชอบไปกินแบบปิ้งย่างอะไรอย่างงี้เปล่า
เออแต่ของพี่เป็นชาบูอะดิ
มันก็คล้ายๆกัน
ไปเขียนนานมากเลยน่าจะแบบเรียงความปะเนี่ย
มาหนึ่งสองสามเฉลยครับ
พันสืบไป
ฮะอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้าไม่เหมือนกันสักคน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนทุกคน
ทำไม
เอาเลยไอ้คนที่พูดแจ๋วเขียนซีฟู้ด
เขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยม
ไอ้นี่บอกซอสมะเขือเขียนแจ๋ว โอเคอันนั้นบอกปิ้งย่างปิ้งย่างอะไรนะปิ้งย่างชาบูอ๋อมันเป็นหมูกระทะคอน
โอ้โหนี่มันเหนือมากใครจะตอบอย่างเงี้ยถามหน่อย
แต่ละคนมี
ชอบกินชาบูอ่ะ
ให้เขากะ-2อะไรอย่างงี้
ไม่มีใครได้คะแนนครับ
โอเคครับ
ไม่ตอบแจ่วนะ
ข้อต่อไปครับ
ครับ
ชื่อจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพครับ
โอ้โห
ที่แบบว่าใกล้ๆเลยมีทะเลอ่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าประเทศไทยด้วย
เออว่ะ
จังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพ
เอาที่กูอยู่แล้วกัน
อาจจะเป็น
ที่ไม่ใช่กรุงเทพครับอะไรก็ได้
เอาที่มันแบบ
เอาผมเอาใกล้ใกล้ๆหรือไกลๆดีนะ
เอาไกลๆเลยไหมล่ะ
ไกลเลยแต่ไม่ต้องไกลสุดเอาใกล้ๆแบบไม่ต้องไกลมากอ่ะ
ไม่ต้องไกลไกลแต่ไม่ต้องไกลมากมันยังไง
สโนว์ไวไม่ได้นะไกลๆแต่ไม่ไกลมาก
คือจะมีไกล
ใกล้แต่ไม่ไกลมาก คือตรงไหนวะ
คือจะมีไกลสุดแต่ว่าเกือบไกลสุด
ไกลสุดแต่เกือบไกลสุด
เชียงใหม่ไหมเกือบไกลสุด
พี่จอยกำลังโดน
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
รอเราหรือเปล่ารอให้เราไปตอบไกลๆหรือเปล่า
เขียนหน่อยเถอะน่าว่าล่ะ
กูสะกดถูกหรือเปล่า
ว่าถ้าพี่จอยเหมือนพี่แจ๊นี่คือได้คะแนนนะ
เออเหมือน
ไม่มีทางเหมือนหรอกพูดมา
เหมือนหน่อยเหมือน
เอามาครับพร้อมนะ
ครับ
เฉลยครับไปครับปุ๊บ
นนทบุรี
เฮ้ยโอ้โหมีนนทบุรีเหมือนกันสองคน
นทบุรี บ้านฉัน
ไม่ไปเชียงใหม่ด้วยกัน
อ้าว
แล้วไปถึงเชียงใหม่
ไปซะไกลเลย
อ๋อ อ๋อ เหมือนจะไกลแต่ไม่ไกลมันไกลอยู่ดีเฟ้ย
ไม่ไกลสุดก็เชียงรายเกือบไกลสุดแล้วไงก็พูดอยู่เมื่อกี้
ใครในโต๊ะนี้ ใครในที่นี้ที่เหมาะกับการเป็นตำรวจมากที่สุดครับ
อ๋อ โอ้โห
โอ้โห
มองหน้ากันเองนะฮะ
โคตรยากอันเนี้ยโคตรยาก อ่ะคิดว่าไม่น่าเหมือนใครแน่เลย
อ่า
คิดว่าไม่น่าเหมือนใคร
แล้วต้องกดไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มึงไม่ติดมึงไม่ติด
เอาแล้ว
โอเค
เอาแล้วเอาแล้ว
ยาวอ่ะเนี้ยยาวแน่ๆ
มาครับ
หนึ่ง
เลยครับ
สองสาม
เชิญครับ
ตอบตัวเองแม่ง
เอาเลยตอบพี่จอยทำไมเรา
ก็ตำรวจ
เอ้า
ฉัน
ฉันอ้าวแล้วอย่างเงี้ย
เออฉัน
อันนั้นว่าที่จอย อันนั้นเดียวเดียวคุณบี
อันนี้จอจอย
อันนี้จะจอยแสดงว่าจะจอยสองครับ
โอเค
เอ็มได้จอย
โอ้แล้วดูมึงดิ
ศูนย์
เอาแล้วผมนำแล้วดิผมนำแล้วดิ
ใช่ครับ ข้อสุดท้ายครับ
ครับ
คำที่ต้นขึ้นต้นด้วยคำตัวคอควายครับ
โอ้ย
โอ้โห คอควาย
มันจะ
คอควายครับ
เซ็นเซอร์เอานะ
แล้ว
ไม่อยากลงสองแต่อยากเขียนมากเลย
เขียนเลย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 
ไม่เอาอ่ะ
จะไปคิดเยอะ
โอ้ยอย่าคิดเยอะเขียนเลย
เขียนเลย
ครับข้อสุดท้ายครับเฉลยครับป่ะ
ควายควาย
ควาย
ไม่มีใคร
ไม่มีใครถูกครับ
คุยขี้ขี้
จะตอบควายแล้วนะตอนแรกอ่ะ
แล้วทำไมถึง
แล้วทำไมไม่ตอบไปอ่ะ
ครับก็คนที่ได้สองคนมีไทยมี
โดนไม่พออีกก็ ไอ้นี่แทบจะเป็นตัวโดนของสังกัดเราละ
ก็โดนแล้วเหมือนกันก็โดน
กูไม่ทาย กูไม่ทาย โดนมาเยอะแล้ว